สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีเดินหน้าเต็มที่ทุ่ม 60 ล้านปอนด์นี้เพื่อคาเซมิโร่ ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมทุ่มเงินจำนวน 60 ล้านปอนด์เพื่อให้สโมสรเรอัลมาดริดปล่อยตัวกองกลางอย่างคาเซมิโร่มาร่วมทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยแหล่งข่าวรายงานว่าสโมสรปีศาจแดงนั้นเดินหน้าเต็มที่และต้องการให้ดีลนี้จบให้ได้ภายในวันศุกร์นี้ โดยกองกลางทีมชาติบราซิลนั้นจะได้สัญญาถึงปี 2026 พร้อมพ่วงออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี แถมเดวิดออนสตินสายข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานว่าการเจรจาของเรอัลมาดริดกับแมนยูไนเต็ดเป็นไปในเชิงบวกและนักเตะมีความเป็นไปได้สูงที่จะย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจริง และที่สำคัญไซมอนสโตนสายข่าวที่น่าเชื่อถืออีกหนึ่งคนรายงานว่าสโมสรเรอัลมาดริดน่าจะยอมรับกับข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์นี้ แถมคาเซมิโร่จะได้ค่าเหนื่อยระดับท็อปของสโมสรแมนยูไนเต็ดด้วย ถ้าคาเซมิโร่กองกลางตัวท็อประดับยุโรปย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดจริงด้วยราคา 60 ล้านปอนด์ในวัย 30 ปี เด็กผีว่าโอเคไหมครับ
ใหม่ฟิล์มกระจกกันรอย Gorilla Xtra Hardness แข็งแกร่งกว่ากระจกธรรมดาถึง 20 เท่า และที่สำคัญ Lifetime Warranty ถ้าจะคิดติดกระจกกันรอยที่ทั้งแข็งแกร่งและดีต้องคิดถึงกอริลลานะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า